รีวิวอินไซด์วันนี้จะพาทุกคนมาชิมเมนูสุดชิค ระบำดวงดาวจากร้านเครื่องดื่มน้องใหม่ missboba ชาอู่หลงรสผลไม้ที่มีให้เลือกมากกว่า สี่สิบหก เมนูค่ะ วันนี้รีวิวอินไซด์พาลัดเลาะกันมาแถวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ หรือว่าคลองหกธัญบุรีเรานี่เอง ซึ่งอาจจะพามาชิมร้านเครื่องดื่มร้านเด็ดที่น่ารักแบบกอไก่ล้านตัวไปตั้งแต่ชื่อร้าน หน้าร้านไปจนถึงเมนูเลยค่ะ ที่เด็ดที่สุดของเขาก็คือรสชาติอร่อยมาก แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าทุกเพศทุกวัย วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน missboba นั่นเองค่ะ มาถึงเมนูเด็ดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือระบำดวงดาวนั่นเอง จะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์แรกในไทยเลยที่มี Star Jelly น้องๆเจลลี่รสผลไม้รูปดวงดาว ซึ่งมีให้เลือกมากกว่า สอง รสชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่หรือว่าจะเป็นรสแอปเปิลเขียวค่ะ ที่มาที่ไปของเมนูระบำดวงดาวนะคะ ก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยเอาน้องๆดวงดาวนะคะ มาใส่ลงไปในชาองุ่นไซมัสคัตที่ปั่นคู่กับครีมชีส พอเวลาเครื่องดื่มเขาละลายนิดนึงนะคะ น้องๆดวงดาวก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนเต้นอยู่ในแก้วเลย เราก็เลยเรียกเมนูนี้ว่าระบำดวงดาวค่ะ ทุกคนลองคิดดูสิคะ ชาองุ่นไซมัสคัตที่รสชาติหวานหวานหอมหอมๆ อมเปรี้ยวนิดนึง ทานคู่กับครีมชีสรสเค็มนัว บวกกับความหนึบหนับของเจ้าสตาร์เจลลี่ บอกเลยว่าใครได้กินเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟินสุดๆแน่นอน นอกจากเมนูระบำดวงดาวแล้วนะคะ ที่ร้านก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกมากกว่า สี่สิบหก เมนูเลย ราคาก็จะเริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ ทุกคนอยากให้รีวิวอินไซด์ไปรีวิวอะไรแบบเจาะลึกกันอีก ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้ไอต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย